สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำเมนูข้าวผัดกุ้ง คุณพ่อบ้านบ่นหลายวันแล้วนะคะ ว่าอยากกินข้าวผัดกุ้ง เมื่อไหร่จะทำให้กินสักที วันนี้ก็เลยได้โอกาสนะ ก็ทำให้เลยค่ะ วันนี้จัดให้เลยจ้า สูตรแม่ไอคือต้องเอากุ้งมาทอดก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาไปผัดอีกทีนะ เป็นไงบ้างคะ กุ้งพอโดนน้ำมันนะ สีสวยมากเลยจ้า น่ารับประทานมากๆเลยจ้าทุกคน เราก็ทอดไปเรื่อยๆนะคะ ทอดให้มันสุกๆเหลืองๆก่อนนะ แต่ไม่ต้องให้สุกมากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปผัดอีกทีจ้า โอเค เริ่มสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็ตักใส่จานได้เลยจ้า ตักพักไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยนำมาผัดกับข้าวอีกทีค่ะ เป็นไงบ้างคะ หน้าตากุ้งก็น่ารับประทานแล้วใช่ไหมคะทุกคน พอทอดกุ้งเสร็จนะคะ เราก็มาตั้งกระทะต่อเลยค่ะ นำกระเทียมลงไปเลยนะ เราจะเตรียมผัดข้าวกันค่ะ และก็ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ วันนี้แม่ไอใส่ไปเลยนะ 4 ฟอง ครอบครัวของแม่ไอชอบทานไข่มากเลยค่ะ 1 แผงเนี่ยได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะก็หมดแล้วนะคะ เพราะเมนูไข่มันเป็นอะไรที่ทำง่ายนะ แล้วก็มีประโยชน์อีกมากมายเลยจ้า ไข่ต้ม ไข่ตุ๋น ไข่ดาว ไข่เจียว โอ้ย สารพัดไข่นะคะ ไข่เริ่มได้ที่แล้วจ้า เราก็นำข้าวลงไปเลย วันนี้ใช้ข้าวของเกาหลีนะ อาจจะดูเหนียวๆหน่อยแต่ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ อร่อยไม่แพ้ข้าวไทยของเราเลย ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาล แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอย แล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียวนะ เรียบร้อยจ้า แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พยายามบี้บี้บี้หน่อยนะ เพราะว่าข้าวมันเหนียวเหนียวหน่อยนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วจ้า ใส่ผักตามลงไปอีกเลยค่ะ ต้นหอม หัวหอมใหญ่ แล้วก็แครอทจ้าที่เราใส่ลงไปในวันนี้นะ กลิ่นหอมมากๆเลยจ้า ทุกคนจ้า เราก็ผัดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ให้ผักพอสุกนะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ นี่คือพระเอกของงานนะ กุ้งนั่นเองจ้า เราก็ใส่กุ้งลงไปแล้วเราก็มาผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ผัดไปสักพักหนึ่งนะ แล้วก็มาปิดแก๊สค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้เลย หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ข้าวผัด จัดจานให้เรียบร้อย เสิร์ฟไปพร้อมต้นหอม2ต้น <laughs> แล้วก็พริกน้ำปลาของโปรดของโอป้า
วันนี้ทำข้าวผัดกุ้งให้โอป้าทานนะอ่ะ ลองชิมดู
หอมมากโอ้
ของโปรดนะคะไม่ได้ทำประมาณ 3,388 ปีแล้ว
มา อ่า
<laughs> เราเล่นนะจ๊ะ มีพริกน้ำปลาให้ด้วยนะ ของโปรดโอป้าเลย
อืม
ชอบกินพริกมาก คนเกาหลีทำไมถึงชอบกินเผ็ด
อื ม
ว้าว กุ้ง
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
ต้นหอมด้วย เริ่มเป็นคนไทย 100% แล้วนะโอป้า
อืม
กินเยอะๆนะ
กินเยอะๆอืม
บ่นกับกินทุกวันทุกวันนะคะ
อืม
ไม่มีเวลาทำให้กินนะ
อืมอร่อยมาก อืม
นี่นางยังอยากกินต้มยำกุ้งอยู่แต่
อืม
เดี๋ยวไปทำอีกวันหลัง กินข้าวผัดกุ้งไปก่อนวันนี้
อืม อืม อืม
โอ้โห ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ของโปรดนางนะ พริกน้ำปลา
ว้าว ว้า
โอ้ยมีกุ้งข้างในอีก
ว
อ้าวโอ้ ว้าว
อืม
อร่อยมาก
อร่อย อร่อยมาก
หิวตามเลยค่ะทุกคน
อืม
ข้าวมันไม่เหมือนข้าวบ้านเรานะ ข้าวมันเหนียวเหนียวหน่อย
อืม
ถ้าเป็นข้าวบ้านเรานี่นะจะร่วนๆอร่อยมาก
อืม
ข้าวบ้านเขาก็อร่อยเหมือนกันนะคะ
อืม
เม็ดใหญ่ๆเหนียวเหนียว
อ่า อืม
โอ้โห
อืม
คำมันเริ่ม หิวตามเลย
อืม
เออโห
อืม
ท่านรองสุดซน กำลังทำไข่ต้มให้ท่านรองกินนะ ข้าวผัดเขาไม่ชอบนะ เขาไม่ชอบทานข้าวผัด มีแต่พ่อนี่แหละที่ชอบ
อืม อืม
ไม่เผ็ดเหรอ
ไม่ครับ อร่อย
อาม่า
เกาหลีอะไรชอบกินพริก จะหมดแล้วทุกคนดูพริกน้ำปลาถ้วยเบ้อเริ่ม
อืม
โอ้โห อย่างนี้มันน่าทำให้กินบ่อยๆเนาะ อืม
อืม
เปิดร้านได้ไหม
อืม
<laughs> โอเค อิ่มแล้วใช่ไหมหรือยังไม่อิ่มเอากินให้หมดนะ
อืมแม่เอง นะ
อ่า ขอบคุณนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอายองอร่อยมากๆ ลา